แนนนะครับวันนี้มาอยู่กับผม Deenaja ทรี ดี Printer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกีตาร์ให้ฟัง นะครับเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ละ เป็นวันสบายๆนะครับของ Channel Deenaja ทรี ดี Printer นะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องพิมพ์สามมิติขนาดใหญ่ เฮ้ยหรือตู้เย็นกันแน่นะครับใหญ่มาก ใหญ่มากดูนะครับใหญ่ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากครับเป็นเครื่องพิมพ์สามมิติแบบเรซินนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าแพ็กเกจจิ้งที่เขาแพ็คมา มัน มันจะปลอดภัยหรือเปล่าครับทีนี้คือ <coughs> เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับแล้วก็อธิบายไปด้วยว่าไอ้เจ้าเครื่องพิมพ์เนี้ย โห บอกก่อนน้ำน้ำหนักมันเจ็ดสิบกิโลมันหนักมากครับมันหนักมากไม่สามารถยกด้วยคนเดียวได้เลยนะครับหนักจริงๆหนักมากนะครับที่ไม่สามารถยกด้วยคนเดียวได้เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกัน โอ้ นะครับแกะกัน แกะข้างบนก่อนนะครับ ก็คือแกะคิดว่ามันน่าจะ โอ้ มีอะไรมาให้ มี อะไรมาให้วะ มันเป็นซองอะไรเนี่ยเอกสารซองอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซองอะไรก็ไม่รู้ ไว้ก่อน เขียนมาให้เป็นซองแต่โดนดึงไปแล้ว มันน่าจะเป็นซองฟิล์ม สาม ดี Printer Official After Sale Service เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถามอีกทีนะมันคืออะไร โอ้โห ฮึบ ฮึบ คิดว่าเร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 าเปิดผิดด้าน อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังหรือเปล่า น่าจะเปิดผิดด้านนะครับเดี๋ยวหมุนกลับก่อน เปิดผิดด้าน ฮึบอันนี้ไม่ได้ตัดไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือว่าลงมา จากเครื่องเอาไปหยิบไปเลยเอาไปหยิบอัน โอ้ หนักจริงๆโอ้นะครับหนักมาก นะหนักมาก หนักจริงๆหนักที่สุดของการหนักของ ที่เคยมีมาที่เคยใช้เครื่องที่เป็นแบบ ดี แอล พี มานะตัวนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในโลกบอกก่อนนะครับ โดยระบบการพิมพ์แบบจอนะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> ตอนนี้ แต่อนาคตไม่แน่ใจ นะ อาจจะเป็นเครื่องแรกของประเทศไทยที่นำเข้ามา <laughs> ผมจะบ้าหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าแต่ก็ ยังไม่สามารถออกได้ครับพี่น้องครับ ผมว่าผมต้องตัดกล่องอ่ะ มันหนักมาก เราพยายามเลื่อนมาข้างหน้า หนักมาก โอ้ โอ้ นะครับหนักจริงๆนะครับเครื่องนี้เดี๋ยวมาดูกัน ออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับโอ้โห ปิดได้นะครับเดี๋ยวหันได้นะด้านหน้าอยู่ด้านนี้ นี่ครับนี่ครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ แบรนด์ YIDIMU นะครับตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ ใหญ่ที่สุดละตัวนี้เป็น โดยขนาดตัวนี้อยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเซนเลยนะครับ ตัวนี้กลับประมาณสัก ประมาณหกสิบเซน อันนี้ห้าอันนี้ ห้าสิบอันนี้หกสิบเซนเลยนะครับสองอันครับนะครับใหญ่มาก body นี่เป็นเหล็ก แพ็คมาดีมากดูนะครับ แพ็คจริงใหญ่มากคนเข้าไปนอนเลยแม่งใหญ่มาก เดี๋ยวแพ็คมาดีนะครับ body ไม่มีปัญหาเลย packaging นี้เป็น อันนี้ wrap มาดีนะครับบอดี้ body มีปัญหาเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้ แต่ผมคิดว่าผมต้องต้องตัดแหละยกไม่ไหวหรอก นะครับ เดี๋ยวลองยกดูถ้ามันยกได้ผมก็คิดว่ามันยกไม่ได้หรอก โอ้ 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 ต้องตัด เดี๋ยวต้องตัดฟองน้ำออก อ๋อ ออกค่านี้ดีกว่านะครับเหนื่อยมาก หนักด้วยนะครับ แนะนำต้องมีคนช่วยยก โอ้ นะครับอันนี้คงผมคงไม่ยกออกมานะครับคือไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวจะเปิดฝาข้างในดูแพ็กเกจอันแพ็กเกจดูมันมีอะไรบ้างข้างใน นะครับ ยก คือยกไม่ไหวจริงๆนะครับยกไม่ไหวจริงๆนะครับ โอ้ นี่เป็นตัว แอล ซี ดี Touch Screen นะครับ เปิดฝามา ว้า นะครับ body เป็นเหล็กนะครับ ทำดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับงานก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้เป็นเหล็ก นะครับ อ่าเป็นน็อตสวยงามนะครับเป็นน็อตสวยงาม เดี๋ยวมาดูข้างใน การแพ็คข้างในนะครับหน้าจอมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าเท่าที่ดูยังไม่มีเอฟเฟกต์หน้าจอนะครับสิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเครื่องพิมพ์ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่า ระบบ ดี แอล พี นะครับหรือระบบ แอล ซี ดี นะครับก็คือหน้าจอนะครับนี่สำคัญที่สุดถ้าเกิดมันเสียหายหรือมันแตกนะครับเป็นส่วนที่สำคัญและเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุดสำหรับเครื่องพิมพ์ที่เป็นระบบ ดี แอล พี หรือ แอล ซี ดี เนี่ยนะครับสำหรับเป็น เรียกว่ายอดนิยมในตอนนี้นะครับ แล้วก็ขนาด สิบห้า นิ้วจอ สิบห้า นิ้วที่พิมพ์ได้ขนาดถึง อ่า สามสิบห้า เซนคูณยี่สิบ เซนสูง สี่สิบ เซนครับ สี่สิบ เซนสูงมากนะครับ แน่นอนถาดพิมพ์มันต้องใหญ่มากเดี๋ยวมาดูกันว่าถาดพิมพ์มันใหญ่แค่ไหน นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ มาเป็นแบบนี้ ดูจอครับสวยงามโอ้โห จอใหญ่มากนะครับ จอใหญ่มากจอใหญ่จริง เดี๋ยวเราเปิดกันดูนะเปิดกันดูว่ามัน คอมันเอฟเฟกต์หรือเปล่า จอเปิดติดหรือเปล่านะลองเช็คกันดูมีพัดลมสองตัวนะครับตัวนี้ บอกเป็น linear guideline นะครับขนาดใหญ่นะครับสองตัวแล้วก็ตัวนี้เป็น ball screw นะครับ ball screw นะครับเป็น ball screw ขนาดใหญ่นะครับ ball screw ขนาดไหนมีพัดลมระบายมีพัดลมระบายความร้อนจอข้างในสองตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างจริงข้างล่างเนี่ยผมต้องเช็คระบบไฟก่อนว่าไฟจริงๆมันปรับมาที่สองร้อยยี่สิบโวลต์หรือเปล่าถึงจะเปิดได้แต่ถ้าเกิดมันเปิดไปแล้วมัน เปิดไม่ติด แสดงว่าไฟไม่ถึง <laughs> นะครับในนี้มีอะไรบ้างดูกัน ผมว่าหลายๆคนคงอยากจะเห็นถาดมัน ถาด ถาดมัน เขาบอกแถมน้ำยาให้ผมสองลิตรผมไม่เห็นมีน้ำยาให้ผมเลยอันนี้เป็นชุดเครื่องมือนะครับ ชุดเครื่องมือนะครับก็จะมี ยู เอส บี อยู่ในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างในชุดเครื่องมือนะครับ ในชุดเครื่องมือมีอะไรบ้าง ดูกันสิ มา ในชุดเครื่องมือมี แดนมีถุงมือนะครับซึ่ง basic ทั่วไปมีเกียงแซะนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็มีชุดประแจนะครับตัวชุดล็อกถาดอะไรวันนี้ครับให้ อ่าชุดล็อกถาดอะไรให้ให้อันนี้เป็นเป็นกล่องเออสวยดีเข้าท่านะครับเอาเก็บได้สะดวกกว่า เออนี่เป็นกล่องเออ เข้าท่า นะครับ <coughs> ก็จะมีอันนี้เอาไว้แซะชิ้นงานออกจาก build platform นะคงหลายคนคงอยากเห็นว่า build platform มันใหญ่แค่ไหน อือหือ อื้อหือ ดู ดูข้างหน้ามัน ใหญ่มากครับนี่ นี่นะครับใหญ่จริง โหนะครับถ้าเกิดเป็น Mono X นะครับ น่าจะเป็นสามเกือบสามเท่านะครับสามเท่ามันจะเป็นสองเท่ากว่าครับผมรู้สึกใหญ่จริงๆนะครับดูดิ โหใหญ่มากเลยนะครับ build platform เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ทำเป็นหลังเต่าด้วยนะ ทำ curve หลังเต่านะถือว่าผ่านนะครับผมผมไม่ผ่านนะถ้าเกิดทำ curve เป็น curve หลังเต่ามานะเพราะว่าหนึ่งมันจะต้องให้เรซินมันไหลลงนะครับสำหรับการพิมพ์นะครับเรซินจะได้ไม่ติดบริเวณนี้นะครับส่วนการเจาะรูนี่ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับสำหรับนี้การเจาะรูอันนี้แอบใส่ความรู้สึกนี้เข้าไปนะต้องการเจาะรูผมคิดว่ามันเอาออกยากแต่ถ้าเกิดว่ามันจะพิมพ์ติดง่ายจริงนะครับแต่มันผมคิดว่ามันแกะยากเกินไปนะครับสำหรับการเจาะรูแล้วก็มันมีข้อดีอย่างหนึ่งของการเจาะรูคือฟองอากาศมันออกได้ดีกว่าที่แบบมันไม่มีรูนะครับถ้าเจาะรูมันก็จะมีฟองอากาศช่วยลดการฟองอากาศในชิ้นงานได้นะครับสำหรับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมแชร์เข้าไปในการพิมพ์เครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับ หลายคนคงเห็นกัน โอ้ คือ โอ้โห โอ้โหใหญ่มากดูดิหน้าผมเข้าไปได้เลยครับพี่น้องครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันใหญ่มากครับโดยถาดพิมพ์นี้ผมคิดว่าน่าจะใช้น้ำยาประมาณหนึ่งลิตรนะครับถึงจะ อยู่ในนี้ได้ถึงจะพิมพ์ได้นะครับสำหรับถาดพิมพ์นี้โอ้ใหญ่มากนะครับ โอ้ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ โอ้โห พอดีเป้งนะครับ ล็อกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมข้างล่างนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับจอทำรอยขึ้นมานะครับตัวเซตจอทำรอยขึ้นมาเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาให้ดู ใกล้ๆ แต่ก็บอกว่าเขาแถมไม่เห็นมีนะครับ สิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะแถมเรซินมุมมาสองลิตรไม่มีนะ เออ จอถือว่าโอเคการการขนการขนมาแบบนี้นะครับถือว่าปลอดภัยจอไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับคร่าวๆแต่ละยังไม่ได้เช็คไฟไฟมันถูกต้องหรือเปล่าครับถ้าเกิดไฟมันไม่ถูกมันก็จะไม่ติดนั่นเอง <laughs> เพราะมันมันยากมันไม่รู้จะเช็คยังไงนะครับมัน เดี๋ยวเอา ตัวล็อกถาดถาดพิมพ์ก่อนนะ <coughs> ล็อกถาดพิมพ์ โอ้แอบมีฝุ่นนะครับ แอบมีฝุ่น เหมือนมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับ มันใหญ่มากเออ มันไม่ค่อยตึงนะครับมันใหญ่มากมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ มันใหญ่มาก ล็อก โอ้โห ต้องระวังเลยนะครับเนี่ยฝุ่น จะหล่นใส่หน้าจอเห็นไหมหน้าจอนี้จะเริ่มใหญ่มากนะครับมีหน้าจอสิบห้านิ้วจริงๆใหญ่มากเดี๋ยวเราเปิดดูกัน นะครับขออนุญาตเก็บ สิ่งของพวกนี้ก่อนนะ เปิดเปิดยังอ่ะ โอ้โหเสียงดังมาก โอ้ เสียงดังมาก โอ้ พัดลมอยู่ตรงนี้มีที่หมุนหิ้วมันอยู่ข้างๆด้วย โอ้โห ไว้ว่าเราเปิดเราก็มีเข้าไปที่ทู นะครับเราเช็คสกรีนก่อน กด นี่ โอ้จอโอเคครับจอโอเคใช้ได้นะครับ จอไม่มีไม่มีไม่เอฟเฟกต์อะไรนะครับ ยู วี เป็นแบบ Array นะครับ เป็นแบบ Array นะครับ คือเป็นเป็น panel เดี๋ยวให้หยิบมาดู นะครับ เดี๋ยวหยิบมาดูนะครับ หยิบมาให้ดู อ่า เสียงอาจจะลดลงนิดนึงนะครับ มาดูกัน โอ้โห ฟังเสียงเครื่อง ใหญ่มาก นะครับ มันใหญ่จริงๆนะครับ ดูเมนูนะครับ ก็จะเป็นเมนูทั่วไปนะครับ สามเมนู เราไปเช็คหน้าจอก่อนนะครับ เริ่มต้น เช็คหน้าจอ เช็คหน้าจอไปที่เมนูเอ่อ two two นะครับ เช็คหน้าจอ กด next ดูครับ ข้อดำนะครับ เป็น array array ยู วี นะครับ ดู โอ้โห อ่าสวยงามใหญ่มากใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากตรงนี้ต้องแกะแกะฟิล์มนี้ทิ้งนะครับ แกะฟิล์มนี้ออก โอ้โห โอเคครับ back กลับ โอ้เดี๋ยวลองลองอีกเมนูหนึ่งเมนูครับ หนึ่งเมนูคือเมนู home นะครับ รูปบ้านทีนึง โอ้ยมันเบามากนะครับ บอลประตูใหญ่แล้วมันเบามากนะครับพัดลมเยอะมากเสียงดังมาก นะครับ back กลับ โอเคนะครับมีปุ่มปิดอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวลองปิด เออเออเห็นนะปิดเครื่องก่อนนะครับ โอ้โห แต่ว่าแต่วันนี้ก็ร้อนเหมือนกันดูหน้าผมนะรีวิวรอบนี้ก็โอเคนะครับเป็นนะครับ เรียกว่าการ unbox เครื่องที่หนักแล้วก็ใหญ่มากสำหรับที่ นำเข้ามาในรอบนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ จอ สิบห้า นิ้ว นะครับ ห้า เซนครับ คูณ สิบเก้า เซนสูง สี่สิบ เซนกันไปเลยครับ เครื่องใหญ่หนัก เจ็ดสิบ ถ้าเอากล่องนี้ออกออกประมาณ สิบ โลนะครับก็เหลือประมาณประมาณ หกสิบ โลนะครับ ใหญ่นะครับ เป็นระบบ Chitu System นะครับ ซึ่งแล้วก็ ระบบไฟ ยู วี เป็น Array นะครับ สามร้อย วัตต์กันเลย สามร้อย วัตต์นะครับ ให้แบบร้อนแป๊บเดียวแข็งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ แล้วก็ ตัว แกน Z เป็น Dual Linear นะครับ คือมี Linear สองอัน แล้วก็เป็น Ball Screw นะครับ Ball Screw ระบบ System ใช้งานง่าย แต่นะครับ เปิดเครื่องเสียงดัง เสียงดัง โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นสอนการใช้งาน setup เครื่องนะครับ กับระบบอ่า slicer ที่ชื่อว่า Chitubox นะครับ Chitubox เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เนี่ยขอพักผ่อนแล้วก็ คลิปนี้ นะครับ คลิปนี้ขอไป เตรียมตัว ลุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีกำลังใจในการที่ทำคลิปหน้าต่อไป ขอบคุณครับผม